เนี่ยดอกใหม่มันมาติดนะเนี่ยติดนะเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นแปลงที่บ้านหนองขานาง
ดอกขาวๆเนี่ย ครับ
นะครับ อำเภอโพธิ์ประทับช้าง
ครับผม
ครับ จังหวัดพิจิตรครับ นี่เป็นแปลงพริกของคุณท่านผู้ใหญ่ตีนะครับ หมู่ 14 ครับตำบลหนองขานางนะครับผมนะครับ
ครับผม
ตำบลดงเสือครับ
และ
ตำบลดงเสือ
ตำบลดงเสือ
ครับผม
ครับผม นะครับ นี่เป็นท่านผู้ใหญ่นะครับ <laughs> เป็นไงผู้ใหญ่ใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับผม
ก็ดีครับ
ครับ
แตกต่าง
ครับ หลังจากที่ผ่านมาที่แต่ก่อนที่ใช้ยี่ห้ออื่น แล้วพอเป็นไงตอนที่ใช้ยี่ห้ออื่นอยู่เป็นไงบ้างครับผม
ก็
ยาท้องตลาดทั่วไป
ครับตลอดทั่วไปครับ
แล้วเป็นไงฮะสภาพที่ใช้อยู่แล้วเป็นไงฮะ
ก็มันแรกๆมันก็
ตอนแรก ๆ เลย เห็นได้ข่าวว่ามีปัญหา
มีปัญหา ต้นเน่า
ครับผม
โคนเน่ากิ่งเน่า
ครับผม ครับผม
แล้วก็มาใช้กินทูกินวันก็โอเคครับ
ครับผม โดยที่ว่าตอนแรกเนี่ยใครแนะนำให้มาใช้ครับผม
ก็พี่จ้อยครับ
โอ้คุณพี่จ้อยนะครับ เป็นเพื่อนของผู้ใหญ่เอง
ครับผม
ครับโอ้ก็ดีใจด้วยครับผมแล้วตอนนี้เป็นไงผลออกมาจากที่ใช้กิวกีทูไปแล้วเป็นไงครับผม
ครับ ดีครับ
ครับ
ดอกเต็มเลยเนี่ย
ครับผม
ดอกบาน
นะครับ นะครับโอ้โหพริก สวยจริงๆครับ นะครับอันนี้คือท่านผู้ใหญ่นะครับผมนะครับ
ฉีดไม่ได้ 4 วันหรอก
ครับ
ครับ คือสรุปแล้วคือเป็นผลงานเป็นที่น่าประทับใจ
ครับพอใจครับ
ครับผม <laughs> แล้ววันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะโลเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็วันนี้รู้สึกเขาว่าถ้าเป็นพริกแดงจะ40 บาท
40ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมแล้วพริกเขียวละฮะ
พริกยำเขียวก
ยำเขียว
็ ยำเขียวอยู่10 บาท
ครับผมโอ้แต่ว่าน้ำหนักเป็นให้ทางด้านน้ำหนักคุณภาพ
น้ำหนักดีครับ
ครับผม
เม็ดใหญ่ยาว
นะครับครับนี่ถ่ายไว้ให้ท่านพี่น้องเราได้ดูกันนะครับ ว่าของจริงเลยนะครับผมนะครับดกมากนะครับ ตอนแรกพริกมีปัญหานะครับเนี่ยครับ นะครับ ตอนนี้คุณภาพสมบูรณ์มากเลย นะครับ ทุกพื้นทุกนั่นเลยครับผม ดอกเยอะมาก ครับ นี่ผู้ใหญ่ฮะเก็บได้อีกนานครับผมเขาสังเกตว่ามันระหว่างที่เก็บปุ๊บมันจะออกดอกไล่รุ่นมาด้วยนะครับเดี๋ยวท่านถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับผม
ครับ
นะครับ ทั้งดอกทั้งเม็ดนะฮะ ทุกต้นเลย นะครับผมครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากครับขอบคุณครับครับผม
ครับ มันมาโทรมในชุดที่ว่าน้ำมันไม่ค่อยไหล